Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด
มาพูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลนะครับจาก Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
นะฮะในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำดูเหมือนว่าจะทะลุแนวต้านที่เราคุยกันมาตลอดทั้ง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ทะลุขึ้นมาแล้วนะฮะตรงจุดนี้เราไปมองเลยไหมครับสำหรับแนวต้านถัดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญหรือว่าถ้าหากว่าไปพิจารณานะครับจากประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยเล่นกันขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะก็สำหรับอย่างเมื่อวานนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตอนแรกราคาทองคำก็เคลื่อนไหวพยายาม test แนวต้านประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า นะคะในตลอดการซื้อขายในช่วงบ่ายก็มีการปรับขึ้นมา test ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาบ้างนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆรอการประกาศของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนค่ำคืนตอนประมาณตีหนึ่งนะคะพอหลังจากทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกมาพูดนะคะก็ราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นแรงนะคะหลังจากที่มีสมาชิกในที่ประชุมมีการพูดถึงมาตรการ คิว อี สาม นะคะว่าอาจจะนำมาใช้ถ้าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ฟื้นตัวดังคาดตรงนี้ก็ถือว่าทำให้ราคาทองคำนะคะดีดตัวขึ้นแรงแล้วก็ขึ้นไป test ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญนะคะในเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดก็มีการคาดการณ์ในเชิงบวกนะคะในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหลังการประชุมของทางแจ็คสันโฮลในสิ้นเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยถือว่าเป็นปัจจัยที่สนับสนุนราคาทองคำในช่วงนี้ประกอบกับ
ครับ
อย่างต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ราคาแพลทินัมก็มีการปรับตัวขึ้นแรงในเหตุการณ์รุนแรงของทางในที่เหมืองผลิตที่แอฟริกาใต้นะคะตรงนั้นก็เป็นปัจจัยที่ทำให้สินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นแพลทินัม silver นะคะแล้วก็ทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ต้องบอกว่า
ครับ
ก็ต้องดูตอนนี้นะคะแนวแนวต้านถ้าเกิดสามารถเบรกผ่านจุดนี้ไปได้ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง เหรียญบริเวณนี้ขึ้นไปนะคะก็มีโอกาส test ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถ้าสังเกตกันในเทคนิคแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราคุยกันตั้งแต่เดือนประมาณพฤษภาคมนะคะจุดต่ำสุดก็ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะส่วนจุดสูงสุดเนี่ยหลังจากเบรกผ่านระดับประมาณ
อืม ครับ อืม
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ขึ้นมานะคะก็จะเห็นได้ว่าจุดสูงสุดถัดไปที่พยายามจะ test ขึ้นไปนะคะที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่เป็น high สูงสุดของตอนเดือน ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะใช่ค่ะถ้าเกิดว่าสามารถเบรกตรงนี้ไปได้นะคะสัญญาณทองคำก็จะยิ่งเป็นบวกมากขึ้นแล้วก็ไปดูที่ระดับ
พฤษภา ครับ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญบริเวณนั้นนะคะแต่ว่าช่วงอย่างวันนี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนถ้าเกิดราคาทองคำมีการย่อและสามารถยืนได้เหนือระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญหรือว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญก็จะเข้ามาสะสมได้เพราะว่าการปรับขึ้นมาของราคาตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าก็ยังเป็นสัญญาณที่มีโอกาสที่จะเบรกผ่าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง แล้วก็ปรับขึ้นไป test แนวต้านถัดไป หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่า มีการประชุม ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นกรีซประชุมกับผู้นำยุโรปต่างๆนะคะ ก็ต้องดูข่าวทางกรีซด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงการคาดหวังของ
อืมครับ
การสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มี คิว อี สาม ออกมาอย่างที่คาดจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีแรงขายออกมาได้นะคะ ก็ต้องดูว่าการปรับขึ้นของทองคำตอนนี้นะคะ
ครับ ครับ
สามารถขึ้นไปได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่อย่างเมื่อวานนี้กองทุน
ครับ
เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อทองคำเพิ่มอีกนะคะ อีกประมาณ สาม ตันกว่าๆ เพราะฉะนั้น
ครับ
ในทั้งเดือนนี้แล้วก็ซื้อทองคำเพิ่มประมาณ สามสิบสาม ตันกว่าแล้วทีเดียวค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับโชคดีเวลานั้นเหลือน้อยมากเลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐครับน่าเสียดายมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดี
ครับผมสำหรับวินาทีปัจจุบัน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ สิบหก เซนต์ต่อทรอยออนซ์